วันนี้ก็มาเยือน โคกหนองนานะคะ ตอนนี้โคกอย่างเดียวเลยค่ะ มันยากขึ้นแล้วก็ยังไม่มีเวลาว่างมาตัดนะคะ มองไม่เห็นบึงเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมี บึงน้ำขุดด้วยเอาแมคโครมาขุดนะเป็นรูปหัวใจเสียดายจังเลย มันบุกเข้าไปไม่ได้ มันรกหายากขึ้นเนาะ แล้วก็มีบ้านหลังย่อมๆหลังหนึ่งนะคะ เป็นโครงเหล็กทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ เป็นโครงเหล็กไม่มีปลวกขึ้นนะคะ เนื้อที่5ไร่กว้างขวางนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ ก็มีถนนเข้า
เดี๋ยวเราทำความสะอาดแล้วจะมา อีกทีหนึ่งนี่นะคะเจ้าของสวน
อย่างดี <laughs>
เจ้าของสวน
สวัสดีค่ะ <laughs> คือปล่อยให้รกร้างไป ไม่ใช่ล้างนะ ไม่ล้างแล้ว แต่แค่มันรก <laughs> มันรกเฉยๆ กอไผ่แล้วก็มี 2กอใหญ่ยักษ์เลยนะคะ
มีบ้านพร้อมอยู่ ก็ไผ่ตัดหน่อได้แล้ว
นี่มีหน่อแล้ว มีหน่อแล้ว
ไผ่หวานด้วยนะ
ค่ะ
อันนี้อร่อย
ไผ่หวานอร่อยเลย
เนี่ยไผ่ลวกหวาน
ค่ะกอนู้นก็กอใหญ่ค่ะ กอใหญ่ ค่ะ มีโซลาร์เซลล์ มีบ่อบาดาล มีบึงน้ำนะคะ แล้วก็มีบ้านย่อมๆน่ารักหนึ่งหลัง เหมือนคล้ายๆน็อกดาวน์แต่ว่าสร้างเองค่ะ มีระเบียงด้วยนะ ระเบียงนั่งชมวิว เคยทำนาไปปีหนึ่ง <laughs> เคยทำนาไปปีหนึ่ง แต่ว่าเราไม่ได้ทำเองไง เราจ้างเขาไปหมดเลย จ้างเขาทำสนุกมากเลย ค่ะ ค่ะ อันนี้ถ่ายจากบนบ้านเนาะ ถ่ายจากบนบ้านให้เห็นรอบๆเนื้อที่ที่ดินนะคะ รอบๆที่เห็นต้นยูคาสูงๆอะค่ะ ที่ล้อมอยู่นะคะ เป็นที่ของเราทั้งหมดเลยนะคะ ยูคานี่ก็ยูคาของ พี่กลิ่นเองนะคะ ที่ปลูก เอาไว้แต่ก่อนก็เป็นสวนยูคา แต่ทีนี้ ก็ตัดไปเนาะ ตัดไปก็เลยเอาไว้เฉพาะรอบรั้ว ค่ะ กว้างและสวยนะคะ ที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยค่ะ ไม่เว้าไม่แหว่งนะคะ ปลูกอะไรไว้บ้างนะคะ มีมะยมก็เริ่มโตแล้ว ปลูกไว้หลายต้นอยู่ ค่ะ มะม่วงอันนี้ น้ำดอกไม้ค่ะ ต้นนี้ นะคะ ข้างหลังก็มีขนุน มีอะไร พวกนี้อยู่รอดค่ะ อยู่รอดเนาะ ขนุน แล้วก็มีต้น ถ้า เราเอาหญ้าออกนะคะ พวงทอง ไอ้เขาเรียกอะไรนะ ทองอุไรค่ะ ปลูกล้อมไว้สวยเลยเห็นไหมคะ ต้นทองอุไรค่ะ นั่นน่ะ ที่เห็นน่ะ หญ้าแจหมดเลย ดอกเขาจะเหลืองอลามงามไปหมดเลยเนี่ย ทองอุไรนะคะ อันนี้ก็ทองอุไรค่ะ เนี่ยล้อมบ้านเลย ต้นทองอุไร อันนั้นก็มะม่วง ค่ะ ไผ่กอใหญ่เลยนะคะ 2กอ กอใหญ่2กอ มีหน่อไม้ หน่อไม้หวานด้วยนะคะ <laughs> เราต้องโชว์ สิ่งแวดล้อมรอบข้างว่ามีอะไรบ้างนะคะ เนี่ย รั้วก็เป็นรั้วเสาปูนอย่างดีนะคะ มีรั้วลวดหนาม แล้วก็ทำด้วยเสาปูนอย่างดีเลย ตั้งใจว่าจะมาทำจริงๆ ถึงได้ปลูกบ้าน คือตั้งใจว่าจะมาอยู่ที่นี่เลย เพราะว่าเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ ค่ะ ชอบธรรมชาตินะคะ แต่พอทำสำเร็จแล้วตัวเองกลับกลายเป็นว่าไม่มีเวลาค่ะ ไม่มีเวลามาดูแล เพราะว่ามีภารกิจต้องไปดูตรงนู้นทีตรงนี้ทีค่ะวิ่งไปวิ่งมา ก็เลยอยากจะขายค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ บ้านก็ ทำเอาไว้นะตอนทุ่มเททำก็โอ้เต็มที่เลยค่ะ หลังคาก็กันความร้อนอย่างดีนะคะมีฉนวนกันความร้อนอย่างดีเลยค่ะห้องน้ำก็ปูกระเบื้องอย่างดีเลยค่ะ นี่นะคะ น้องเขาล็อกหรือยังโอ้ล็อกแล้วเมื่อกี้เดินออกไปล็อกแล้ว ค่ะ เนื้อที่สวยมากแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้านด้วยค่ะตรงนั้นเป็นบ้านอาจารย์นะคะ ตรงนี้เขาขอไฟรวมกันเขาก็ประมาณ6ครัวเรือนแต่ก็เป็นของหมู่บ้านหนองแฝกนะคะก็อยู่เข้าขึ้นกับหมู่บ้านหนองแฝกแต่เราออกมานิดนึงออกมาเป็น สวนนะเป็นสวน ตรงนู้นอาจารย์เขาก็ทำธุรกิจเนาะตรงนู้นเขามีสวนยางด้วยค่ะอาจารย์ ตรงนี้ก็ถัดเข้าไปนี่ก็เป็นสวนยางนะคะก็จะมีคนมาอยู่ค่ะตรงนู้นก็มี ก็ตอนนี้ก็เขารวมตัวกันขอไฟก็น่าจะเป็น6ครัวเรือน6หรือ7นี่แหละรวมบ้านเราก็เราเองยังไม่ได้ไปขอที่อยู่เอ้ยขอบ้านเลขที่
แต่เขาขอไฟกันหมดแล้วก็เหลือเราเนี่ย
เขาขอไฟกันทุกคนแล้วได้หมดแล้ว เหลือแต่เราไอ้ล็อกแล้วเหรอจะเข้าไปดูข้างในอีกที เมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายข้างใน เนี่ยมีคนมานั่นเนี่ยมีขวดเบียร์ด้วยเนี่ย
นานแล้วไม่ได้เก็บไป
มีคนมานั่งกินเบียร์หรือเปล่า
สมัยไอ้
ค่ะจากนี่ออกไป ตัวเมืองตลาดเลยแค่6กิโลนะคะ6กิโลนิดๆนะคะตรงนี้ภายในก็จะไอ้นี่นิดหนึ่งเพราะไม่ได้มาดูแลเลยนะคะ ทิ้งเอาไว้มันก็หลุดเนาะวอลเปเปอร์มันก็หลุดทีนี้ถ้าเกิดเข้ามาอยู่เราก็ออกมาทำความสะอาดลอกวอลหรือว่า อะไรใหม่แล้วแต่ชอบนะคะแล้วแต่คนชอบ
มีระเบียงแล้วก็
ค่ะ ตรงนี้ก็ทำครัวได้
มีตัวห้องนะคะมีตัวบ้านนะคะ
ทำครัวบ้าง
แล้วก็มีห้องน้ำ
ห้องน้ำยังไม่ได้กวาด
มีห้องน้ำนะคะทุกอย่างพร้อมใช้พร้อมเข้ามาอยู่เลยนะคะ
<laughs> ไม่ใช่ ชักโครกอย่างดีเลยตัวเอง
ชักโครกอย่างดีนะคะตอนนี้ก็ มีฝักบัวมีเรียบร้อยนะคะมีอ่าง
ห้องน้ำก็ชมวิวได้นะคะเปิดหน้าต่างชมวิวจ้ะ
นะคะ
มี
หน้าต่าง
เปิด
นั่งขี้ก็
เปิดตัวเองเปิดข้างล่างผลักลงไปเลยผลักลงไปเลยจ้ะ
นั่งขี้
อย่าพูดขี้สิ
นั่งขี้เราก็ชมวิวมีต้นขนุนมีต้นอะไรนะคะอันนี้นะ
มีขนุนด้วยมีมะม่วง
คะมีทุกอย่างนะคะตอนนี้ที่ตรงนี้5
ใช่
ไร่นะคะ5 ไร่เดี๋ยวเราลืมปิดนะคะ
ชมวิวทิวทัศน์ได้นะคะเวลานั่งห้องน้ำ
พอนั่งขี่กับชมวิวไปนั่ง นะคะแล้วก็ทุกอย่างพร้อมเข้ามาอยู่นะคะทุกอย่างพร้อมเข้ามาอยู่แล้วก็จะมีห้องครัวตรงนี้จะทำเป็นห้องครัวได้
ฝักบัวเรียบร้อย
นะคะแล้วก็มี
เปิดไปหาระเบียง
ทะลุระเบียงนะคะประตูทางนี้นะคะ นี่นะคะมีมะม่วงต้นนี้ก็กินลูกได้แล้วล่ะค่ะ
มาเก็บมาปิดอยู่เนาะแต่ก่อนมันเป็นลูกอยู่
นะคะ
ก็เมื่อก่อน
มีสระหนึ่ง
ไปกรุงเทพไง
ทำอะไรนะเป็นทำอะไร
แก้วขมิ้น
ทำเป็นโคกหนองนาเดี๋ยวไม่มีเวลาอยู่นะคะไม่มีเวลาอยู่ตรงนี้นะคะ
ห้องหนองนา สระตรงนี้เสร็จแล้วก็
ที่
จะมีหนอง
5 ไร่ มีอะไรนะ
พี่กริณออกแรงออกทุน
สระเสร็จแล้วก็จะมีเนาะเป็นคูน้ำลงไปน้ำ
กำลังกายกำลังใจเอาไว้ทำเพื่อรอเจ้าของจริง
อืม
ถ้าเกิดท่านใดที่จะเป็นเจ้าของที่นี่จริงพี่กริณก็ทำไว้ให้แล้วนะคะ
นะคะเข้ามาอยู่ได้เลย
เดี๋ยวจะมา พัฒนาให้แปลนนะคะให้แปลน
ไปแปลง อันนี้คือ5 ไร่